วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาหาเงินนะครับจากการฟังเพลงจาก YouTube หรือดูวิดีโอจาก YouTube นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ short หรือไม่ก็จะเป็นวิดีโอแบบสั้นหรือยาวก็สามารถที่จะหาเงินให้กับเพื่อนๆได้นะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับเราจะมาแจกอั่งเปากันอีกแล้วนะครับแล้วก็เราจะมาถอนเงินจากแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาสอนหารายได้จากการดูวิดีโอของ YouTube หรือฟังเพลงจาก YouTube นะหรือดูหนังจาก YouTube แล้วแต่เรานะครับเราจะดูข่าวกีฬาจะดูวิดีโอเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับหนัง เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถที่จะดูได้แล้วก็สามารถที่จะรับคะแนนได้นำคะแนนที่เราได้รับมานั้นไปแลกเป็นเงินนะครับ แต่การถอนเงินของแอปนี้นะไม่ว่าเราจะดูวิดีโอนานแค่ไหน เราก็จะไม่สามารถถอนเงินได้ถ้าหากว่าเราไม่ทำภารกิจด้วยเนาะมันจะมีภารกิจให้เราทำในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ และในวันนี้เราจะมาถอนเงินให้กับการอัปเดตครั้งล่าสุดของแอปนี้นะว่ายังสามารถที่จะหารายได้ได้อีกหรือไม่ และก็จะมา ถอนเงินเสร็จแล้วจะมาแจกเป็นอั่งเปาให้กับเพื่อนๆด้วยเช่นกันตรงนี้นะครับ ก็นับเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่า Money Tube ดูวิดีโอรับเงินนะครับ ก็แอปนี้นะผมถอนไป หลักพันบาทแล้วนะครับรวมๆทั้งหมดแล้วนะผมสะสมไปนานมากนะกว่าจะได้หลักพันเนาะเมื่อก่อนนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 589 บาทนะครับที่จะถอนมาในคลิปนี้คือจะอยู่ที่ 200 บาท เพราะว่าสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 200 บาทนั่นเองนะครับสำหรับแอปของ MoneyTube นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอและทำภารกิจนะครับ ถ้าเราไม่ทำภารกิจไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการดาวน์โหลดตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 1 ล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับ และอายุ 16 ปีขึ้นไปนะสามารถที่จะสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ แต่ถ้าหากว่าต่ำกว่านี้ล่ะ ต้องขออนุญาตผู้ปกครองของเราก่อนนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของรีวิวเนาะมีคนเล่นมาแล้วก็มารีวิวนะว่ารู้สึกยังไงกันบ้างในการเล่นแอปนี้นะก็อยู่ที่ 49,000 รีวิว ได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 4.7 ดาวนะครับ เต็ม 5 ดาว ก็ถือว่าสูงมาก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 เลยนะครับ ในส่วนของรีวิวของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เรามาเปิดแอปกันเลยดีกว่านะครับอ่ะมีโฆษณาเด้งเข้ามาก็รับชมวิดีโอโฆษณานี้ก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าของการหาเงินกันทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเราจะหาเงินยังไงนะครับก็อันนี้คือการดูวิดีโอใช่ไหมกดเลยทุกคนนะกดปั๊บแบบนี้เลยนะแล้วก็นะครับวิดีโอก็จะดำเนินการอยู่ตอนนี้คือเพลงมันจะเล่นอยู่นะเราจะได้ยินเสียงเพลงอยู่นะครับและก็ภารกิจของเราตรงนี้คือภารกิจของการรับชมวิดีโอนะก็คือถ้าเรารับชมไป2นาทีนะครับจะได้รับอยู่ที่400คะแนนนะครับถ้ารับชมไป10นาทีรับไปอยู่ที่ 1,000 คะแนนนะครับแล้วก็20นาทีรับไปอยู่ที่ 2,000 คะแนนนะครับแล้วก็30นาทีก็ 3,000 คะแนน60นาทีหรือ1ชั่วโมงรับไป 5,000 คะแนนแล้วก็180นาทีหรือ3ชั่วโมงรับไป 8,000 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับเมื่อกี้นะผมก็รับคะแนนมาแล้วเมื่อกี้เนาะเราก็เปิดแบบนี้เองทุกคนนะเปิดทิ้งไว้เนาะก็เราก็ไปทำอย่างอื่นได้จะไปทำงานจะไปเดินเล่นหรือจะทำอะไรก็ตามได้หมดนะก็ให้มันเดินเวลาไปนะครับแต่ ตอนที่เราได้รับมาตอนที่ถึง2นาทีแต่เดียวนะมันจะมีให้เรากดด้วยนะครับอย่างเช่นนะเดี๋ยวกดอะไรเดี๋ยวเราดูกันตอนที่ถึง2นาทีนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ได้ทำการรับชมไปจนครบนะ2นาทีนะครับแล้วก็อันนี้แหละที่ผมบอกนะเราต้องกดนะครับก็คือว่าถ้าเราอยากได้รับเพิ่มเติมก็คืออยู่ที่ 1,000 คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่กดนะมันก็ยังเล่นอยู่แล้วก็ได้รับรายได้อยู่ปกตินะแต่ว่าอันนี้ ก็คือโบนัสพิเศษนะครับก็เรากดว่ารับเพิ่มเติมปั๊บนะครับมันก็จะมีวิดีโอแบบนี้ขึ้นเด้งเข้ามาเราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบ1วิดีโอนะอันนี้ก็ประมาณ5วินาทีแล้วก็ต้องรอต่อประมาณ ต้องรออีกหรือเปล่าต้องรอต่อนะต้องรอต่อนะผมประมาณ5วินาทีนะครับประมาณ10วินาทีนะเราก็จะได้ประมาณ 1,000 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็คือนะครับเราก็ดูหลอดข้างล่างนี้นะผมให้มันวิ่งไปจนครบตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับก็กดกากบาทปิดไปเลยปั๊บเลยแล้วก็รับไป 1,000 คะแนนด้วยกันนะครับทีนี้ก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆทุกคนนี่ทุกคนนะคะแนนก็จะถูกสะสมไปตรงนี้นะครับส่วนภารกิจข้างล่างนี้นี่คือภารกิจนะภารกิจเหล่านี้แหละที่เราต้องทำนะเราสามารถที่จะถอนเงินได้สมมติว่าเราจะทำภารกิจของชีอินอันนี้นะครับก็กดไปปั๊บเลยนะสูงสุดอยู่ที่ 15,000 คะแนนนะครับเราแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็รับไปดาวน์โหลดแล้วก็เปิดแอปด้วยนะรับไป 5,000 คะแนนและพรุ่งนี้เรามาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะเปิดแอปนี้นะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นแอปไปประมาณ1นะประมาณ1นาทีก็พอแล้วเนาะแล้วก็รับไป 15,000 คะแนนแล้วก็ไปถอนเงินนะครับผมนะก็ถ้าเราถึงขั้นต่ำเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้นั่นเองนะครับผมนะนี่คือการหาเงินจากการดูวิดีโอของ YouTube แล้วมันคือวิดีโอของ YouTube จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ search ช่องของผมตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะผมก็พิมพ์ชื่อของช่องของผมเรียบร้อยแล้วผมก็จะกดคำว่าค้นหานะ กดปั๊บตรงนี้เลย นี่ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะ เจอไหมเจอไหมเหมือน YouTube ไหมทุกคนนะ เหมือนไหมนะครับ เราก็กดเลยนะ กดดูได้ไหมอ่ะ ดูไหมได้ไหมดูได้ทุกคนนะ ดูได้เหมือนกันนะ ไปดูได้ส่องได้เหมือนกันทุกคนนะ เหมือนเป๊ะเลยนะ เหมือนกับว่าเป็น Search Engine Search 1ของแอปนี้นะ เราก็สามารถดูคลิปได้ สมมติว่าผมจะดูคลิปล่าสุดที่ผมได้ทำการ ลงไปของเมื่อคืนนะ7ชั่วโมงที่ผ่านมากดปั๊บเลยนะ นี่ทุกคนนะเห็นไหม มันเดินได้อยู่ทุกคนนะ แล้วก็นะครับเราก็สามารถจะรับเหรียญได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ อันนี้แหละทุกคนนะคุณจะไป search ดูฟุตบอลสมมติว่าคุณจะดูฟุตบอลใช่ไหมแมนซิตี้นะครับที่ชนะนะแมนซิตี้นะครับ แบบนี้เปล่า นี่เนาะ นี่ทุกคนนะเห็นไหมนี่ทุกคนนะมันสามารถจะเปิดดูได้เลยนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของฟุตบอลแมนซิตี้ที่ชนะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะเมื่อคืนก่อนนั่นเองนะครับ นี่ทุกคนเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ คุณสามารถไปดูอะไรก็ได้ในส่วนของYouTube ผ่านแอปพลิเคชัน Search Engine ตัวนี้นะครับ โอเค เราจะมาดูที่เงินสดนะ อันนี้คือภารกิจต่างๆ ภารกิจอื่นๆนะครับ การเชิญ การถอนการ ดาวน์โหลดแอปนะครับ มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็มีการโหลดแอปนะที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเราต้องดาวน์โหลดเนาะ อันนี้คือการดูวิดีโอที่เราดูไปเมื่อกี้แค่ 2 นาทีอยู่นะ แล้วก็อันนี้คือการเช็คอินนะครับ กดเข้าไปเลยนะ ไปนะครับ แล้วก็การเช็คอินคือการเล่นคือการทำภารกิจเหล่านี้แหละทุกคนนะ และการถอนเงินนะนี่ทุกคน แล้วก็นี่กฎนะกฎของแอปพลิเคชันนี้นะ เราก็มาอ่านกฎด้วยนะ มันมีอะไรกันบ้างตรงนี้นะครับผม โอเค ต่อมาเราก็จะถอนเงินนะ 200 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินนะครับ นี่ทุกคนนะผมถอนไปเนาะ นี่นะเป็นหลักพันแล้วนะ เพราะว่า 2 4 6 8 10 ก็คือ 1,000 เนาะ 2 4 6 8 10 2,000 บาททุกคนนะ2,000 2,010 บาทเนาะ แล้วก็จะถอนอีก 200 บาท ก็จะกลายเป็น 2,210 บาทด้วยกันนะครับ กดถอนไปเลยนะ แล้วก็กดยืนยันนะครับ พับเลยนะครับ ตกลงไปเลยนะ ใช้เวลาประมาณ 3-5 วันช้าสุดนะครับ ตรงนี้เนาะ เรามาดูกันนะครับ มีเงินเข้ามาหรือเปล่าเนาะ ปกติก็คือว่าจะเข้ามาเร็วมากเนาะ ถ้าหากว่ามันช้านี่ทุกคนนะ เข้ามาแล้วทุกคนนะ200 บาทไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณ 10 วินาทีนะ ก็เงินเข้ามาแล้วนะครับทำดีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปแจกโค้ดอังเปาด้วยเนาะ ส่วนใครที่ต้องการเชิญเพื่อน หรือต้องการที่จะไปแนะนำแอปพลิเคชันต่อกับคนอื่นๆนะครับ ก็ไปที่หน้าเชิญตรงนี้ และก็นะไปทำการ คัดลอกนะในส่วนของ URL นะนี่ทุกคนนะกดตรงนี้ไป แล้วก็ไปแชร์ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็อย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของตัวเองด้วย ให้คนที่คุณแนะนำไปนั้นทำการใส่รหัสเชิญของคุณด้วยนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเมนูฉัน แล้วก็อันนี้คือช่องทางการใส่รหัสเชิญก็คือป้อนรหัสเชิญของคุณคือตรงนี้นะ ให้เขามาใส่รหัสเชิญของคุณตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือลงชื่อเข้าใช้นี่คือไม่ต้องลงชื่อนะ มันจะไปผูกกับบัญชีของ Google หรือ Gmail ของคุณนะไม่ต้องไปนะ อันนี้ผมห้ามแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อเลยนะครับสำหรับอั่งเปาในส่วนคลิปนี้นะครับอั่งเปาในคลิปนี้เราจะมาแจกที่เว็บไซต์ anc-gift.web.app ถ้าใครหาไม่เจอให้เราไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะ กดเข้าไปและค้นหาชื่อช่อง ANC Studio มีตัว S ข้างหลังแล้วก็กดเข้าไปนะครับ และก็ทำการกดติดตาม แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดที่เป็นกระดิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลื่อนแท็บตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่าเกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคุณจะเจอที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาคุณกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาเจอที่หน้าของการใส่โค้ดอั่งเปานะครับผมนะอั่งเปานี้มีจำนวนจำกัดนะครับ รีบใส่ก่อนที่มันจะหมดเขตและก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะในส่วนของโค้ดนี้ก็ M ตัวพิมพ์ใหญ่ T ตัวพิมพ์ใหญ่ Y ตัวพิมพ์ใหญ่ T ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ 12623 นะครับ กดคำว่า Search นะครับ จากนั้นก็ถ้าหากว่ารหัสมันตรงกันถูกต้องแล้วระบบก็จะพาไปที่หน้าซองอั่งเปาแบบนี้ ให้คุณใส่เบอร์ True Money Wallet แล้วก็กดตกลงไป จะมีซองอั่งเปาเด้งเข้ามา คุณก็กดรับอั่งเปาเลยนะครับ ถ้าหากว่าทันนะ ถ้าทันเงินจะเข้าไปยังบัญชี True Money Wallet ของคุณทันที ถ้าหากว่าไม่ทันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันรอบหน้าก็คือพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ มาแจกต่อนะ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะแจกทุกวันนะครับอินชาอัลลอฮ์เนาะก็นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support นะช่องนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมนั่นคือไปร่วมกิจกรรมนะของแอปที่มีชื่อว่า Cashbird ด้วยนะตอนนี้ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการดู YouTube เหมือนกัน แล้วก็มีกิจกรรมของเขาด้วยแจกเงินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 17,000 กว่าบาทเลยทีเดียวเนาะก็ไปร่วมเล่นได้เลยนะวิดีโอผมก็ลงไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเอ้ยไม่ใช่เมื่อวันอาทิตย์คือเมื่อวานเนาะเป็นคลิปที่ 2 นะเป็นคลิปที่ 2 นะก็ไปดูด้วยนะครับ โอเคได้วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ